วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเซิร์ฟ Bedwars สามนะครับรหัสนี้เลยนะครับเราจะให้ดูก่อน ใส่รหัสหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกนะครับ แล้วก็ ไอ ดี bedwar bw mini game นะครับเอา mini block นะครับพูดผิดครับ มีธุระนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ mini mini block เสร็จแล้วก็ p ไหมครับ dot d นะครับ ชื่อใส่ bedwar นะครับ กดเซิร์ฟเวอร์ครับผมมีเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่แล้วมันก็จะแบ็คขึ้นแบบนี้นะครับ มีธุระนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ อีกแล้วเมื่อได้เซิร์ฟมาแล้วนะครับมันก็จะมีเซิร์ฟ Bedwars สามนะครับ ให้คุณกดเข้าครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณทับ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับก็รับล็อกอินนะครับ แล้วก็ใส่รหัสครั้งแรกของคุณนะครับ คนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับให้ทับ register นะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับทับ login เนี่ย ให้คุณพิมพ์ทับหน้า register นะครับ แล้วก็ใส่รหัสของคุณที่จำได้นะครับ แต่คนแต่ผมเข้ามาหลายครั้งแล้วก็เลยใส่คำว่า login นะครับ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ รหัสผม ก็ตรงนี้แล้วก็ ได้เลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกก็ใส่รหัสตามครั้งแรกนะครับ เอาเข้าไม่ได้ครับ เซิร์ฟมันค้างครับแป๊บนึงครับ ต้องขอเข้าใหม่ครับ อุ๊ยกดผิด กดผิดเซิร์ฟเยอะเกินครับขอโทษครับ นี่วะ นี่นะครับ เข้าไปเลยครับใช่ไหมครับตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลยครับ แล้วกดถัดไปเลยนะครับอุ้ยลืมรหัสผ่านนะครับ ลืมไว้ ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะไม่ค้างแล้ว มาคุณเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับ เข้าไปที่เซิร์ฟ เซิร์ฟเต็มนะครับ ถ้าเข้าได้มันจะด้านล่างมันจะเขียนว่าจอนนะครับ อันนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไปคลิกที่เพื่อนมันก็จะมีคำว่า you are not พี วี พี zone นะครับ จบแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ